ของขึ้นชื่อของที่นี่เนาะค่ะ ตำกล้วยเบิ่งป๊าดเครือบางใหญ่มหาศาลเครือใหญ่
แดดดูพี่สิ
ของกินเนาะค่ะ เยอะแยะมาก
ให้ให้ให้ลูกไปเอารถมาจอดตรงนี้แถวๆนี้นี่
สิ้นแห้งเนาะหมูแห้งบาทาไร้เงาก็มี
ไปซื้อให้
คุณค่ะลูกชิ้นนึ่งเนาะ
ไปไม่ยายจะให้กินสองอันเอาอะไรก็ได้
ได้แล้วจ้ะปะ
ชิ้นหนึ่งในตำนานเดี๋ยว
มีตังจ่ายแต่ว่า
เดี๋ยวจะไปกินอยู่งานเลี้ยงอยู่ในลูก
เอาปูอัดโอเค
อยากอยากได้ก่อนอยากได้
แค่สัญญา
สมเนื้อเนาะค่ะ อัน คุณพี่คะหนูขอเบิ่งสากเลยค่ะสะอ่อนสากเนาะขอเบิ่งสากเนี่ย
นะคะ
ป๊าด
ร้านนี้อร่อยมากค่ะ
เออ ร้านนี้แซ่บเด้อค่ะเนาะ มารีวิวให้เพิ่นเนาะค่ะร้านนี้แซ่บเนาะ
ร้านนี้แซ่บค่ะ เราสั่ง
แม่ค้าก็น่ารักเนาะค่ะร้านก็
ไม่ค่ะก็ไฮไลท์กินอยู่สามหมื่นกว่าเบิร์ด
ตำ ตำมะกล้วยก็แซ่บเนาะเบิ่งเครือมะกล้วยเนาะป๊าด
เอาจริงๆแจ๊ดพี่กินสามวันไม่หมดพี่ก็ใส่ตู้เย็นไม่
ไข่ขาวก็มีเนาะค่ะบ้านเฮาเนาะไข่ขาวไข่ปิ้งเนาะป๊าดธรรมศาสตร์นี่คนใบใหม่
หิมะตกเธอ
เออ สิ้นแห้งเนาะค่ะ
ก็สมมติว่าไง
อืมเดี๋ยวสิแขจะไปกินเพื่อเด้อค่ะตำมะกล้วยแซ่บๆหอมปลาแดกขนาดเลย ขอบคุณค่ะ